ไม่รุ่นตัวลูกรุ่นกุญแจน้อยเนาะไม่ได้เป็นกุญแจใหญ่
เสียงคือเว็บไอเออ
อืมสไตล์เว็บใหม่เนาะ
เดี๋ยว
แม่น
สไตล์
ข้อยยังตอนนี้ข้อยเบิ่งเงิน
หาก็ได้เรียนป้ายมันก็แจ้อยากขึ้นอยาก
แต่ว่ามันเป็นเว็บไทย
แม่นเว็บไทย
ขึ้นแหละ
แต่มันอยากออก
แต่ว่าสไตล์เว็บไอเพิ่นเฮ็ดช่วง
แม่น
เสียงอุ้ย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 นะ
แต่ว่าขี่กันยังหาก็ได้เรียนป้ายแล้วก็เจ้ก็อยากซบยากเลย
อ้าว
อืม
งามอยู่ทางนอกฮะแต่ว่าอืม แต่เราก็เป็นขาเลยสิพาก็ไปจอบเล็กอีกเลย
อ๋อ จบได้กันนะรอดพื้นนั่นหัวจนแตกคนนะ
ไปเก็บไปเก็บเล็กอีกว่าชั่วโมงนึงอะ
ไปเก็บเล็กมือได้เขาถอกแล้วไปเก็บมือได้ครั้งเถื่อเขาไปถอกก็ไปหากินวันก็ไปหาหน่อไม้ไล่วัน
ไอ้เฒ่าเมื่อนอนอยู่พุ่นได้เหรอติ
ไปดาวเพิ่นเมื่อบ้านแต่เบี้ยเมื่อนอนคืนหนึ่งนอนคืนหนึ่งแล้วไปซื้อเมื่อบ้าน
อืม
หาลูกสาวเพิ่น
เมื่อเมื่อใดเรานะนั่นบ่พ่อเราว่าลูกหลานได้หนี้เราแม่นดีบ่
อืม
บ่ ไหนนี้ยังแต่บุญป้านอนกลางคืนพวกเฮายังบ่ปะเขาว่าพวกเฮาปะก็นอนกลางคืนเฮาก็ย้านคือกันย้านคนมาขึ้นมาฆ่าเรา
อืม
คือมื้อแต่ว่าเราว่าเฮาหมู่เฮามาหลิ้นนะมื้อแต่ว่าเซ็งจบนั่นเขามานั่งหลิ้น
อืม
มีแต่พวกตุ๊กตาพวกป้าหาแหละมากะ
อ๋อเสียงจบแล้วพากันมานั่งดิ่นน้ำกัน
โดย
อ่า เราว่า นิงก็ไล่เมื่อคุมือเราอะ
อืม
บ่
มาอยู่บ่ได้ก็เมื่ออยู่บ้านเจ้าเด้อว่ะแต่คือ
จมจากเมื่อสบุญนะก็จม
หยังเพื่อนกับบ่มานอน โจรก็ขึ้นเราอะโจรมางัดเราอะ
อืม
ปอโทบาทนี่
ไปได้บ่
น้ำ สิไปได้เด้อสิหยุดอยู่ตัวอยู่นี่อันนี้
โค้งพุ่นบ่
พงพุ่นกันไปได้บ่ พี่ชิโดมแท้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นไปได้อยู่นะเพิ่นนั่นอยู่
เจ้าที่ก็บ่ตรงไปนี่เลยนี่ห้อยห้อยตีนรถนี่
โอ้ตรง ตรงรายได้หมู่โค้งว่าพี่นะ
นี่ห้อยตีนรถจักรเพิ่นไงพามาเลยนี่ นี่ฟังนี่นะ
อืม
อ่ะเอาตามใจผู้ขับรถเด้อเดี๋ยวข้าได้โทษข่อยได้ <laughs> เนาะเฮ้ยมา เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยป้าโถ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะวัดสุสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบรรณาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะ ย่างมาวันนี้คือตากเครื่องเปื้ออยู่นะเหี่ยวเสียหมองนอนบ่
อ๋อ เนาะ
เนาะ
สาวอยู่นอนจ้ะ
อันนี้ก็เข้ามาถามเบิ่งทางครอบครัวของน้องหนิงพ่อพี่น้องเลยพอดีเมื่อนั้นเขาเข้ามาเนาะ มาแดะพอดีพ่อทางแม่ตู้เพิ่นโดยสบายดี
อืมสบายดี
โดย
เออ
พอพ่อทางแม่ตู้เพิ่นโดดว่าทั้งแม่น้องหนิงเพิ่น บ่ได้เข้ามาบ้านโดดถึกอันนี้ขโมยงัดเฮือนพ่อพี่น้องเลยดูว่าโจรแหละเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมันแม่นแท้บ่ว่าขโมยเข้าเฮือนไปยักของคือผู้เสียหั้นนะเนาะ
อืม
คือว่าใจดีให้มันเข้าไปเอายังหั่นนะ โดยก็สิว่าสิเข้าไปถามเบิ่งพ่อพี่น้องเลยมาถามเบิ่งในมื้อนี้ ว่าเป็นจังไดมันแม่นความที่มันมีตู้เพิ่นเว้าบ
เด็ก่ก็ไม่ตู้เพิ่นว่าว่าลูกหลานบ่ให้อยู่สมบ่บ่นั่นน่ะ
แม่นลูกหลานก็บ่ให้อยู่น้ำไหลเมื่อว่าแม่นดีๆบ่เนาะพอตามที่เฮาฮู้จักนิสัยของแม่น้องนิงมานี่มันก็เข้าปีแล้วบ่ตรงนี้เนาะ
อืมเอ้า แม่นปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มแต่โดนน่ะว่านิสัยของเรานี่คือว่า
เออ
วะ คือว่าเสื่องก็คือว่าเสื่องอีดีนะ
เชื่องคักแท้เนาะมิดชิดแต่เนาะ
เสื่องคักแท้เฮาก็บ่ฮู้นะคือมันต้องมีนะมันต้องมีว่า ออกออกอาการนะแต่บางที่เฮาเขาออกเขามาหา
แม่น
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นมีอาการแบบนี้จักเทื่อใดได้ยินอยู่ๆได้ยินแม่ตู้แล้วว่าว่า ทั้งลูกหลานเนี่ยทั้งแม่น้องหนิงนี่บ่อยากให้อยู่ว่ะ
อืม
ไล่เมื่อบ้านว่ะมันแม่นแท้บ่ตามหลักกันเนาะ เพราะว่าเฮาก็
ขนาดขนาดแม่ตู้อยู่บ้านแล้วก็ยังไปตามมามาเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> แน่เราอยู่ร่มตั้งแต่น้อยเดี่ยงเราตั้งแต่น้อยแต่อยู่แล้วไล่ไปปุ๊บดูว่าคนเฮาก็ซ้ำหนึ่งเนี่ยเนาะ
แม่น
นักเติบเลยพี่น้องเลย
แล้วก็ทำแม่แท้ๆได้แหละ
กับ ชาวบุญเชื่อบ่กะ บ่อยากเชื่อแหละหลายกว่าเฮ้ยพี่น้องเลยเนาะ แต่แต่ว่าเฮาสิถามทางปากเราก่อนว่าแม่นแท้ดีบ่เฮ้ยพี่น้องเลยทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ซอยมาเพิ่นได้ยินแบบนี้เพิ่นก็บ่ดีมุกดีใจว่าแม่นแท้บ่
แม่น
เนาะ โดยก็สิเข้าไปถามเบิ่งเฮ้ยพี่น้องเลยต่อปากของแม่น้องนิงเพิ่นเนาะว่าจังใดปะจังใดกะ จะฮู้คำตอบบ่นี่แหละ ฮ่าทู อากาศว่าตรงนี้เอ้ยจะอยู่ใกล้งาหลอกแท้นี่น่ะ เตยลงมานี่ ใกล้ซับ จังใดก็เข้าไปเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเลยเรื่องราวเป็นจังใด อืม เฮือนสีเฮือนสีซานเรายัง สีฟ้า งามคือเก่าให้พี่น้องเลยเนาะ อืมหมากต้นหมากน็อตเรานี่ใหญ่เติบเลย อืมเวลามัน มันคล้ายๆบักเขือเนาะ อืม โอ้ต้นมะม่วงเราใหญ่เติบเลยนี่ ต้นมะม่วงต้นมะเขียบ เหี่ยวใส่หมองนอนบ่ก็ตากเครื่องเปื้ออยู่นี่ โอ้ลมบ่ห่วยแท้เลย สบายดีเหี่ยวใส่หมองนอนบ่ ฮะ ออกมาตบ โอ้ อืม แต่ว่าออกมา เสียมันไพ่น่ะ
แม่เฒ่า
เห็นน้องไม่เท่า
โดยเพิ่นออกไปอยู่รักซิเลย
เอ้า เอาไว้อยู่พี่เลย
เราอยากไปอยู่
ฮะ
เราบอกเราอยากไปอยู่รักซิ
แม่นบ่
แม่
อืมไม่ใช่กูนัดเสือเสือสีดำกักแท้มาเนี่ย <laughs> แล้วป่ะที่นอนน่ะไปน้ำบ่ซะ
บ่อยู่พุ่นก็มีเด้
อืมอยู่ก็มี
โดย
โอ้เย็นแท้เนาะ เก่งกวยบ่ได้พากับทางไหนบ่ซะมันนี่
ว่าสิไปเบิ่งโรงงานเหล็กเพิ่น ประมาณจักหน่อยพู้นแหละ
ไปโรงงานเด็ก
โดยเบิ่งว่าเพิ่นถอกเหล็ก
หม่องเก้าผู้
โดย
ที่พระเอื้อยปีนกำแพงนะ
โดยเฮาอันนั้นมื้อนั้นมื้อตัวเจ้ามาค่ะดิเฮาไปหลอดกล่องเหล็กเอาเหล็กออกกับแม่หัวยังแตก
ฮะ
หัวแตก
เด็กถึกบ่
บ่ตัวบ่อนกล้องลอดหั้นนะ
หม่องอันน่ะเจ้าซ้อนใน คุขะทางเขาน่ะบ่
โดย
ได้เฮ็ดจังได๋อะนะ หัวตำ
โดยหัวตามแต่วิทย์ว่าหัวบ่เตะหันมาเบิ่งจับหัวเลือดออกเต็ม
อ้าบ่ได้เป็นหยังบ่
แม่ฮะกับอันนั้นใส่ยาออก
มึงดูค่ะนั่งมึงดูค่ะ
ตัดผมออก
ตัดผมบอก
หือ
เฮ้ย
นี่แม่อยู่วงนี้ นี่ ตัดผมออกมันทางกระโปรง
อืมยังกำแพงบ่ทางนะ
โดย
รอดเอาบ่วิ
เพราะเราบ่วิด <laughs> มันถ้าไปรอดนอน รอดคักรอดแน่ดีรอดกับบ่วิดเนาะ เว้ยมึงในเฮือนก่อน อ้าวแฟนคักแท้บัดนี่ มาเมื่อนั้นมันหกแล้วหมดนะที่มีที่นอนมีตู้เรานอนอยู่นี่ อ่าสวยทราบมามาได้ใช้สารนะ
ถวยแต่มือถึงเฮือนพู
สวยมันจะคืนเฮือน
โดย
อืม ยังมีพยายามบ่ใส่เลย มันมีเงินซื้อได้เลยสิ
โดยมีแต่เงินขาดกับเงินเอา
ได้เงินขาดอะไรก็เจ้าบ่รักได้บาดเดกี้หัน เขาเจ้ารักไป ไปยังก็ไปโยนโยนถิ่มบ่
โดยตอนถือเขามา
อืมแม่ยังสาป้าไปข้างหลังปะ
เกี่ยวยังเปิดเกี่ยวช่วงนี้แหละ
หืม มีหลายหม่องแท้เกิดวะ โอ้บ่ได้พ่อแต่โดดนิ่มก็ใหญ่เป็นสาวแล้วบัดนี้ ชุงอลาดเลย ยังเกิดผู้คนละกิ่งบาทนี่ ฮะ อืม ยายได้ให้กินยังอ่ะนะ ยังเช็ดยังเทพื้นบ่นี่นะ
โดย
โอ้ให้กินยังยายสบายดี
แกง แกงเห็ดขาวหน่อยหนึ่งกับใส่ยอดหมกบวบเผาหน่อไม้
แกงเห็ดขาว
โดย
อืมคือแกงน้อยแท้
มันมีตัวนี้
<laughs> น้ำไม้ไม่ใช่นะ
หน่อไม้มาแต่สวนนี่นั่นนั่นอันก้อนนี่รักซิบอะไร
อืมเห็นเกิบเลยคิดพ่อ
จังไม่ให้อยู่
เกิดลงพิงลาบูบูเพิ่น
สิเห็ดหน่อไม้ถุง
นี่อะไร
โดยได้เห็ดไป ยำ
อืม
ยำแรง
เมื่อเผาอันแบบว่าซุปเนาะ
โดยมันยำแรงเขาก็สุกได้
แม่นละ
ต้มเองเมื่อคืนนี่
โอ้โธ่
ต้มเห็ดเจียวกะปิ
อืมคักได้เนาะไม่เรียกน้อง
โดย เด้โมเมนต์แกงเห็ดสิแกงผัก
จะแกงผัก <laughs> เอาผักละลายเฮ็ดอันเอากินมันก็พอ
เลย
อ่า
นี่บ่หลาย
ซื้อบ่เฮ็ดนะ
เห็ดนี่ฮะซื้อเลยนี่
ซื้ออยู่ตลาดนี้
โดย
อ่า
เห็ดเพิ่นปลูก
เราไม่ขวดได้เห็นแต่เฮือนน้องแตวแล้วเราไม่ขวดได้น้อยนี่จะกินนะป้าไปกระสอบ
น้ำไม่สุก
ไปกินพริกกระเพาะก็ยังได้เนาะ
โดย
อืม
เห็ดเมื่อคืนนี่ ว่าสิเห็ดเบิดผัดสิได้ก็เลยเห็ดเอาสองตุ๊ก
เฮ็ดสองตุ๊ก
เลยตัวเมื่อก่อนนี่เห็ดเอาแล้ว หกยังบ่ได้ไป
แกงแกงยังออมปลาเนาะออมปูออมปลา
แม่น
โดย
แต่ว่าเรื่องกระเพาะนี่ชุดยอด
โดย
กินได้นี่แสบกระเพาะเจ้าเลย
หน่อไม้อันนั้นบ่พริกกระเพาะหน่อไม้สังคำ ไม่ได้ว่าสังคำตัวกอมันเหลืองอะดิ
โอ
บ่พ้ริกกระเพาะอันนั้น
ก็เผาใหม่คักแท้นี่
เผาแล้วก็ ขึ้นไป สักเครื่อง
มันแม่นมันแม่นเผาแบบธรรมดาได้นี่พอแบบ แบบอะไรคักดี
เผาขึ้นไปสักเครื่อง
อะไรใหม่มันกระตูกเขาได้เนาะ อืมอืม
อัน
มองเห็นอยู่เห็นอยู่พวกกินแล้ว
ก็มังย่อมกัน เอา
ฮะ
กล้าว่าปลูกไว้ยันผู้ชายเขาท้องมียันมาลาอยากได้
เอายุ่ม
อ๋อคงยุ่มบ่
โดย โดย
อ
เออ
ยมหวานนะ
ืม
เอาอยู่
เล็กก็มาเขียนเนี่ย ให้สะพ้นกับพวกหนึ่ง
อืม
ขอบเองกับผูเอง
ก็ยุ่มบานวะ
โดย
เอามาจะใช้นะ
อืมมาแต่พุ่นแหละหมดเก่าพวก
เออเอา
ยมหวาน
แกงแกงดุเติบได้นี่เบิ่งสภาพมันกกนางตู้นี่
เอาเอา จน จนบ่มีฮอดใบ
บอกพักพักอันนั้น
ฮะ
เอาบัวละพา
นี่
อันนี้ไหน
โดย
เอ้า
แม่นสิบอก
บัวละพา
เออเอ้ามันก็คือแบบนี้
โดย
กลายพันธุ์ได้นี่
มันมีสีขาวแล้วก็มีสีอิฐ
อืม
บัวละพา
แต่ว่ากดผ้าอยู่เพื่อนน้องนางอะเนาะแบบ
แม่นหอมอ่ะน่ะ
หอม
นี่
กดผ้าดำๆเนาะ
นี่ตัวนี้ ตัวสีอิฐสีดำนี่
อืมอืมเดี๋ยวนั่นน่ะเนาะ
ตายตายตาย
เอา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 
ยัง ตาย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 
เฮ้ย ตัวนี้ยังนี่เบิ่ง
ว้าวแค่นี้เราก็ได้กินยอดได้ดิ
เบิ่งคาร์บอนนั่นนี่ว่าทางนั้นตู้ได้เนาะ
แล้วเราบอกแกงมาแกงดุไอ้ดิวะ
อืม
กับตำมะฮุงแล้วก็ใส่ลวกหมี่
อ๋อ
กุ้งอ่อยก็ตัดเอาไปแกงแหละ
เอ้า
ให้ปรุงใหม่คนตกแล้วปรุงใหม่เกิด
เออ
เอาหยอดไปแกง
อันนี้ไปแกง
นั่นเนาะ
กูไม่ได้กิน
ช่วงว่ามีน้ำมันหมูออก
จุใน ผักบกถอนเนาะถอนออกมาน้ำพอก
ให้มันแตกอ่ะ
เพราะนั่งคนมาอยู่ลอยเปิดน้ำแตกจากโดดน้ำชายเลยน้ำชายบอกว่าเออป้าเห็นแล้ววะ ในตู้เราก็ว่าอยู่คนเดียวแล้วโอ้มะเขือนั่นนะ เขือเด่นะ
อืม
ตำเจียวกับปีคักแก่ฮะ
นี่กำลังสิเฮ็ดเจียวกับพี่
แม่น
กับน้ำไม้ต้ม
อืม ใช้เจกะปิอันนี้
ยังบ่ทันเห็น
โอ้หรือว่านี่เบิ่งใช่ป่ะ
อันนี้ว่านี่กะปิบ่แม่นได้ติ
มันกะปิห่วยบ่พลาดได้นี่กะปิอ่ะหมกหมกพริกหมกพายใช่บ่ลกผักแผ่เนาะ
เออได้ให้ก็เก็บมาเมื่อคืน
แม่น มีสูตรได้สูตรสูตรได้ถามลองดู
เออสูตรแรกปลูกพริกนี่
<laughs> สูตรน้องแตวอยู่บ่
ทอด
สูตร
ทอดชิ้นบ่ทอดชิ้น
บอ
ถอดเจียนนกเชเอ่อจบเกิบบ่
ลกผักกันเองพริกแล้วนะ
ถอนทุกสูตรได้ละโบ ปลูกไปเรื่อยๆ
ยันว่าสูตรน้องแตวติ
จะได้มาพูดดิสูตรน้องเตียวนะ
ปลูกไปเลย
สูตรน้องแตวนั่นทอดเกือบนุ่งชิ้นตามรักเพิ่นนะ
อืม
เราอยากให้บักพริกจับหัน
ถอดถอดเกิบนุ่งสิ้น
ทอดเกือบนุ่งชิ้น
เออ
แต่ข่อยแล้วว่าไปบอกแม่ขายสมพักนะว่า ถอดชิ้นนุ่งถอดชิ้นให้เกือบเลยว่ะฮะเราอ่ะ
ถอดสิ้นซบเกิบบ่
เออถอดชิ้นชอบเกือบเลยว่ะ เราขายก่อนขายสมพักกูมีบักพริก
อืม
เจ็ดเจียวกะปิ
เลย
หน่อไม้
ทำไมต้มทำไมเนียงเนาะ
อืม
จิ้มไปเด้อ
ซิมแล้ว
มือข่อยบายยัง
ต้มคืน
คือหลับ
เออมือก็ดำเนี่ยนะเออเด็ดบ่เด็ดหัวละพา
จะไปทำไม นี่จะไปนี่
หึ
โอ้บายหน่อไม้นี่
โอ้แม่นบ่ เออ
เอาไหม
ว่ามือข่อยบายยังวะ
ข้อยนึกว่าเจ้าเด็ดยอดหัวละพานะ
เดี๋ยวหัวละผ้าลำปะนี่กูเป็นตะกินแน่ หน่อไม้หน่อไม้เผา
เลย
เมื่อไอแบบว่าชุบเป็นใช้ปกแป้นเนาะ
โดยแผ่นหมอมีคิงแผ่น
วันนั้นไปเฮือนเอื้อยแล้วเราเอามาเล่ามาหน่อไม้ให้ยอดทำคามคาเนี่ย
หน้าหรือจะตามมาเผาอีก
ลายปะ
ต้นโนสันค่ะ นี่อยู่แต่โบราณไปได้เพราะว่าเอามาวานนี่
อืม
อืม
นั่ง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 พี่เขา
เปื้อนเลยทุกคนคนตกเสีย
ฮักกันไหม
คนตกเสียคน
ยังมาพี่ยังเหรอ
ฉันไอ้นั่นอยู่บ่แน่นหรือว่าหรือว่าวางไว้ซื่อน่ะ
ไม่ได้ตอบบ่ว่างสิบ่
บ่บ่ได้ตอบ
โอ้ย
อืม
บ่บางเทื่อห้าจะย่อไปไกลก็ได้
แบบว่าโต๊ะอันนาเคลื่อนที่
พื้นที่
โต๊ะนั้นเก็บไว้เลยบ่โต๊ะสีแดงนะ
เลย
อืม
รักษาไว้นะ
รักษาไว้
อังเทื่อพ่อต้มเขาก็กินข้าวอยู่ในพอได้กลาง
บริการอยู่ในอย่างเนาะ นี่เทเองบ่เลยนะ
เทเอง
ปูนเดือนไว้นั่นบ่
โดยกับซื้อมาเติมฮอนอันพวกนึง อันเฮซ่ายเบิร์ดบ่มีรถแก่ก็เลยได้เท่านี้
อ
ตี
ืม
อืม
นแตกเลย
อืมอืม เทมันจังบ่เปื้อนเนาะมันจังสะอาดสะอ้าน
แม่นละ
ปูนดินคือ
ถ้าได้เทไปฮอดพุ่นเบิดก็คัก
อันเอ็นก็พอน้องนิ้งว่าทำได้เงินว่าตอนหนาตอนนั้นไป
แม่น
เก็บเงินจะทำได้แต่ได้ที่ซื้อเสามาก็ออกมานี้
อ
พอได้ว่าฝนตกอ่ะนะพอได้ว่าเฮานั่ง
ืม
อืมก็เอิ้นต้องสองเสาบ่
โดยก็ออกมาหน่อย
ก็เช็คออกมา
กับว่าเฮาจอดรถเด็กกลางคืนมากกับรถเสียหลายเลยในบ้าน
บ่ อืมโอ้รถไหม้บ่นั่นน่ะ
รถเออเออ
เออเออรถเออ
ใส่อันนี้บ่
ยังรถเออฮะ
โดย รถน้องบุญหลาย
เออเออรถเออว่ะเออเออให้เอาด้วยค่ะ
อ๋อพ่อน้องอันนี้บ่
โดยหาก็ได้เดือนไป
อ๋อ
ออกซอยไหม
จำพ่อจะว่ากินคิวหยังข่อยว่ากินเอง
เนาะ อ้าวโธ่ เท่าไรนี่
ไหนแม่
ฮะ รถดาวได้
หืม
รถดาว
รถดาว
โดย
ดาวเท่าไรนี่
เดือนหนึ่งล้าน
เราบ่ได้ซื้อ
เราไปซื้อรถดาว
อืม
แพงกว่าคันดำค่ะเพราะว่าคันแบบรุ่นเก่ามันบ่มีเลย มาผ่า
โอ้ยมันรุ่นใหม่แล้วซุมื้อนี้
โดยมันออกใหม่เลยเลย
ของใหม่รุ่นแต่ว่าลูกรุ่นกุญแจน้อยเนาะไม่ได้เป็นกุญแจใหญ่
เสียงคือเว็บไอเนี่ยเออ
อืมสไตล์เว็บใหม่เนาะ
เดี๋ยว
แม่น
สไตล์
ข้อยยังตอนนั้นข้อยเบิ่งกัน
ถ้าก็ได้เรียนป้ายมันก็แจ้อยากถืออยาก
แต่ว่ามันเป็นเว็บไทย
แม่นเว็บไทย
ถือแหละ
แต่มันอยากออก
แต่ว่าสไตล์เว็บไอเพิ่นเฮ็ดช่วง
แม่น
เสียงอุ้ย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 นะ
แต่ว่าขี่กันยังหาก็ได้เรียนป้ายแล้วก็เจ้ก็อยากซบยากหรอก
อ้าว
อืม
งามอยู่ทางนอกฮะแต่ว่ามัน จะ ว่าบ่เป็นมันมันอยากถ่ายเว็บอันจีนธรรมดานะ
อืม
แบบขี่ก็บ่อยากขับ
ของบันไดเพิ่นดาวเอา
เลย
ถอกอันหาซื้อเดือนหนึงถอกเดือนแรกเท่าไหร่นี่
เลย บ่ได้ถอกตั้งบิดเราตั้งวีบ่ได้ถอก
เอ้า ไม่ถอกเลย
โดยบ่มีเงิน
ไปไปอยู่โฮมพี่
เพราะอันช่วงเพิ่นโปเลย
เนาะ
เอ่อช่วงมีโปร
โดย แล้วก็ไปถอกที่กี่
มีแต่ว่าเดือนต่อไปจะถอกบ่
โดย
เออ
มันก็ถอกได้เดือนหนึง
เอ้าบ่มีบ่มีเงินถอกกี่เพิ่นก็ให้อาม่าบ่
โดยส่งเพิ่นโป
เอ้าสั่งว่าแล้วต้องมีมีเอายังประกันเพิ่น
เนาะ
สมโนแหละ
สมโนบ่รับประกัน
โดย
เออ
อันเฮาวนเพิ่นถามค่ะมาเฮามันคำเฮามีตอนเฮาไปตะบินเฮามีเฮาถอกก็ได้
ตู้
แล้วเฮาก็มันก็บ่แพงเวลาเฮาถอกเดือนต่อมามันก็บ่แพงเพิ่นน่ะแต่เฮาบ่มีเพิ่นว่ามันช่วงเพิ่นโปรเด้เอามาขี่แล้วเดือนต่อมาเฮาก็ไปถอกเพิ่นบัดนี้
อืม อืม
เฮาก็ไปถอกได้เดือนเดียว
โหสิตอนเป็นโปรก็จะไปเอามาขี่แล้วมือบัดเดือนถอกก็ไปคืนเพิ่นบัด
เนาะ ไปคืนเหมือนติ เอาไปคืนเลยเหรอ
เออเอามามามานั่งมานั่ง นั่งถ่ายแกงนั่นให้ขาวหรือว่าแกงเงาบวบ
โดย
อ่านว่าอยู่
โอ้ยเอาที่ทนายสิหนีมุขี่ได้บัดนี้
จังน่ะ จังน่ะก็จะง่ายลงนี่แล้วนี่
เออฟันไงเนี่ยพ่อแห้งแหละ
กันเถอะ
ไปอยู่เพื่อนครบเลยมานี่
โดยว่าสิกำลังสิไปกินข้าวแล้วสิไป
ป้าหมักเข่งคือดกแท้เนาะ โอ้
โดย
โอ้มาเข่งบ่ อ๋อเดี๋ยวแม่นิงก็จะได้ขายมาเข่งนั่นนี่
มาหยังก็มักเข่ง มักเข่งบ่
มาเข่ง ตำเจียวกะปิ
โดย
ให้น้องนิงไปย่างตำ
<laughs> แต่บ่เป็นแต่บ่เป็น
โตสิมือแล้วนิง
แต่ว่ามักแต่ว่าตำบ่เป็น
ตำบัวเป็น เนี่ยเอาซ่าตำพริกเกลือเป็นนัวน้ำตาลใส่กะปิใส่บีบมะนาวใส่ก็แล้วเลย เจียวกะปินี่ แต่เอื้อยได้เฮ็ดไรอยู่แต่บ่แซ่บ กะปิรสชาติเข้มข้น
กำลังวันที่ข่าวเลยสิพาก็ไปจอบเล็กอีกเลย
อืม จบได้กันนะรอดพื้นนั่นหัวจนแตกคนนะ
ไปเก็บไปเก็บเล็กอีกว่าชั่วโมงนี่ก็
ไปเก็บเล็กมือได้เขาถอกแล้วไปเก็บมือได้ครั้งเถื่อเขาไปถอกกับไปหากินวันกับไปหาหน้ำไม้ไล่วัน
อืม
สามไอ้ลูกเปียกมันยี่อยู่ว่านนี่
เมื่อไร
โอ้
เลย
เมื่อยแล้วเนาะไรหา
รอดกับป้าไปเห็นงูเนาะน้องนิ้งกับน้องนี่ไปเห็นงูคดอยู่ว่ะ
ทันมันอยู่บ่ติ ฮะ งูหยัง
ง่ายวะ
ใหญ่อยู่เพิ่นคุดอยู่สีดำ
ง่ายอยู่
อยู่ในก้อนน้ำไม้เดี๋ยวพ้นตกเด็พ้นตกนั้นบ่ไป
อืม
เบิ่งแล้วใหม่ก่อนนะคือหลายๆอยู่
แม่กำลังสิเข้าไป
อืม
ไม่เฒ่าเมื่อนอนอยู่พุ่นได้เหรอติ
ไม่ดาวเพิ่นเมื่อบ้านแต่เว้นเมื่อนอนคืนหนึ่งนอนคืนหนึ่งแล้วเพิ่นสิเมื่อบ้าน หาลูกสาวเพิ่น
อืม เมื่อเมื่อใดแล้วนะ
เมื่อนอนคืนหนึ่งแล้วเมื่อจะเปลี่ยนเมื่อมือหยังกันลูก
แต่ว่าเราเราเมื่อบ้านนะบ่เดี๋ยวนี้นะยังอยู่เราคิด
เรา เมื่อบ้าน
เมือบ้าน
เมื่อบ้านแล้ว
โดย
เมื่อจะสิได้จักมื้อแหละ
เออ มาเมื่อนั้นบ่พ่อเราว่าลูกหลานได้หนี้เราแม่นดีบ่
อืม
บ่
บ่
ได้นี้ยังแต่บุญปานนอนกลางคืนพวกเรายังบ่ปะเขาว่าพวกเราปะก็นอนกลางคืนเราก็ย้านคือกันย้านคนมาขึ้นมาฆ่าเรา
อืม
คือมื้อแต่ว่าเราว่าเฮาหมู่เฮามาหลิ้นนะมื้อแต่ว่าเซ็งจบนั่นเขามานั่งหลิ้น
แล้ว
อืม
มีแต่พวกตุ๊กตาพวกป้าหาแหละมากะ
เออเสียงจบแล้วพากันมานั่งดิ่นน้ำกัน
โดย
อ่า เราว่านิงก็ไล่เมื่อคุมือเราอะ
อืม
บ่
มาอยู่บ่ได้ก็เมื่ออยู่บ้านเจ้าเด้อว่ะแต่คือ
จมจากเมื่อสบุญแล้วจม
หยังเพื่อนกับบ่มานอน โจรก็ขึ้นเราอะโจรมางัดเราอะ
อืม <laughs>
แม่นดีบ่
แต่ว่าเราหางัดเองแล้วนะ
โจรนะ
หืม
เราเข้าเรือนบ่ได้ เราหลอกแหละเราออกไปแหละลมมันพัดนี่แหละหลอกหามลงแล้วเราก็งัดออกเอง
ประตูใหญ่
อืม
อันโมเมนต์อะไรนี้สบุญล่าจมเศร้าจมแรงจากเมื่อกลางเว้นเฮาป้าเราอยู่ผู้เดียวแบบซี่แล้วนี่เฮาบ่ได้อยู่เนาะ
ไปเฮ็ดอันหาเงินเนาะ
ไปหาอยู่หากินแบบนี้เลยเราเลยอยู่ผู้เดียวคู่มื้อแล้วมันเหงาบ่ม่วน แล้วเลยจมอยากเมื่ออยากเมื่อแล้วสุขอยบ่ได้เอาเงินให้
อืม
บ่ได้เอาเงินให้แล้วบ่มีเงินหามาก็พอก็ได้กินแบบซี่แล้วนี่ ค่ารถมันก็บ่เป็นของน้อยเป็นแสนเนาะ
อืม
อืม
แม่น
ไป จมอยากเมื่อเลยสุขอยก็เห็นแล้วจมกูมื้อกูเว้นก็เมื่อยแล้วก็เว้าให้เราเขาเจ้าอยากเมื่อก็เมื่อเสียสิจมหยังกับแมนแท้ได้เว้าแท้ตัวนี้ฮะ
อืม
เขาเจ้าอยากเมื่อก็เมื่อโลดว่ะ
จมคู่มือคู่เวียนติ
เมื่อเสียว่ะ โดย
อืม
กับปกติอะเนาะ
แม่น
เราเมื่อบ่เฮิงดอก
ถ้าเราบ่อยู่ถ้าเราบ่ไปเฮ็ดเวียกเราก็บ่มีเงินใช้สิอยู่นี่ก็บ่มีเงินใช้
สิอยู่เผาไม่เฒ่าก็บ่ไหวได้เนาะ
โดย
แต่ว่ากลางคืนน่ะบ่ได้ปล่อยแล้วนอนคนเดียวเทื่อบ่
มากูมื้อ่
บ มานอนทุกมื้อ
เออ มานอนคุมื้อ
โดย
อืม
บางเทื่อก็มาเบิดพ่อเบิดแม่
อืม
ช่วงคำพอไปอยู่อันท้าวว่าสร้างคือแตะเก่าอะแล้วก็เอามา
ถามว่าเป็นหยังคือบ่เข้านอนนำหลานหลานก็บ่ให้นอนนำบ่
อืม
บ่เลาบ่อยาก
บ่ให้เข้า
พัดพัดลม
นอน
พัดลมก็บ่ให้พัดลมให้แต่พัดลมมันปักเสียบมันบ่ให้เอ้าให้
ก็ให้เชื่อ
ปัก
จังได๋วะ
ปักเสียวนะเราโอมาให้เรา
แล้วว่าหยังอืมเอื้อยซื้อมาให้ก็ยึดไปคนเดียวเพิ่นว่าไอ้
อืม
บางทีเฮาเนี่ยอาจสิเข้าใจเนาะแต่ผู้เพิ่นฟังอะได้เพิ่นว่า
แม่น แม่น
คือลูกหลานคือมาจืดๆจะลำแท้ว่าได้หะ
แท้ๆเราพวกเราบ่เฮ็ดหยังให้เลาซ้ำคือว่าเลาก็จ่มอยากมีแต่อยากเมืออยากเมืออยากเมือ
แบบเราเคยไปเลยสะบนเบิ้งจะแล้วก็ไหม
อืม คนผู้เฒ่าเนาะ
เคยไปเคยมาไปซี่เนาะ
เคยไป แต่ว่าห้าไปไหนไปยันตกรถแล้วอย่าง
แม่นแท้จริงแล้วกาเนาะขึ้นรถช่วงที่ยากซะ
แม่
เจ้าสิย่างจากประตูไปหาอยู่เฮาอยู่ประตูแล้วก็ยังยากอะนะเนาะ
แม่น
รถในบ้านก็ยัง
มื้อนั้นบ่ให้เราโยนกุญแจไปมื้อนั้นเราบ่โยน ยันว่าเราย่างเมื่อย
อืม
รถในบ้านเขาบ่อยากหับแล้วเขาอยากรถตก
ก็เลยว่าเป็น เป็นหยังคืนน่ะปิดประตูไว้เราอยู่เฮือนซะ
เอ้าบุปิดอะไรมือหนาหาแล้ววะมีเขามาเจ้าขายเหล็กให้แล้ววะมีผู้ชายมาเจ้าขายเหล็กให้แล้ววะ
อืม
ออกจากเงินลังนั่นแล้ววะไปขายเหล็กเงินลังนั่นแล้วมาเจ้าขายให้แล้ววะเหล็กออกยังมือนี่แล้ววะขอว่าเอ้าเขามาอยู่นี่ก็บ่เห็นเขามาหลอกขายเหล็กพวกผู้ชายวะ
อืม
เราว่าเขาเขามาขายสองเถื่อเลยคนละย่านคนละปิดใส่กระแจไว้กระแจดึกเขามาให้เราใดบ่ได้เอาไปมันใด
อืม อืม อืม
กระแจแกเขามาให้เราอยู่ในพี่บ่ได้เอาไปนํ
อืม
บางมือก็บ่ได้ใส่มือน่ะเขาสลากับอันแม่เรามามาหลินก็บ่ได้ใส่มือน่ะ
อืม
อืม
ขอบอกไปพุ่น
เนาะว่าอยู่เพื่อนก็ ไอ้ทำนองว่าบ่ให้เราไปใส่อะนะใส่กุญแจไว้แล้วอะ
แม่น
เขาอยู่ผู้เดียวเฮาก็ย่านเนาะ
อยู่คนเดียวเขาก็ย่านกันไว้เนาะ
เลย
แม่นก็เป็นแต่นั่นอยู่ผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวเฮ้ย
คือกับมื้อนั้นแม่เรานอนอยู่เทิงเรือนพู้นกลางวันนั่นแหละเวียดเข้ามาเรือนคือ
เบียดเขามาพี่
เอ้า
ใช้ตู้อยู่
อืม
เพิ่นเข้ามาจังหยัง
เบียดมาซื้อเล็ก
เราไขตู้ปะไว้แล้วเวียดก็ย่างเข้ามาเซยอยู่
ใครไปซื้อ
เอ้า
อืม
เพิ่นเป็นหยังเข้ามา
มารอหาซื้อเล็ก
อาจจะบางทีปล่อยอยู่คนเดียวเราบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังใดเนาะ
อ้าวผู้เฒ่าเนาะ
มันมีหลายได้คนแบบนี้นะแบบว่ามาตัวมาต้มแบบผู้เฒ่าใจหม้อนะ
แม่น ฉวยโอกาส
ฉวยโอกาสไปเลย สิ่งของตัวว่าเออเฮาสิเอานี่นั่นให้โดดมีหยังให้เบิดบ่แห้งนะ
แม่น
มีข่าวแล้วเขานักเองเห็นใครมาแล้วเขาเองไม่ยาก
อืม อ่าโจรก็มาบ่มานอนเฮือนสองสามมื้อไล่ให้มาก็บ่มาเพิ่นว่า
ไปนอนใช้สมุนเอ้ย
บ่มานอนทุกมื้อ
เรือนลังหน้าหัวตะบุยบนอยู่ตึกไปอยู่ในได้
หาสิบ่เป็นหาบ่มานอนอยู่พี้บ่อนพู้นก็บ่มีเรือนอยู่ บ่มีบ่อนอยู่หั้นนะ
อืมแล้วในเอ่ยยังคิดว่าเอาอยู่พุ่นว่ามันหัวบ่ได้คือสินอนอยู่พุ่นวะ
บุยบนไปอยู่
อืม
เนาะ
สมุนไปนอนในได้ได้
แล้วก็บ่มาสามมื้อมื้อนั้นยัง น้องบุญหลายมาคนเดียวมาแล้วถึงเห็นโจรงัดประตูอ้าวผู้ก็ปึ้งว่ะ
อืม อืม
ห้องแม่ก็ <laughs> ห้องแม่ก็คืออันยังก็เจ้าค้นเครื่องมาออกมากระจิกกระจายเราอ่ะ
อืม
ถามว่าของบ่ได้เสียบ่บ่เรา
บ่ บ่แม่นความจริงเลย
กับเขาขึ้นไปนั่นมันสิเหลือบอสบุญใส่เขาจะขึ้นไปเอาหยัง
อืม นั่นได้วะ เนาะโต๊ะตังเขาก็เอาไปเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เลย
โดย
เครื่องของ อันนั้นว่าโจรเขามางัดคือว่าเครื่องเขายังคือบ่มีเครื่องเชียวอ่ะ
เขาขึ้นไปนั่นบ่เหลือ
งัดเข้ามาเบิ่งก็ชื่อว่าติ
การกัดเขามาเบิ่งชื่อ
เออ
ว่าจะมีเครื่องสำคัญแสดงว่าบ่มีน่าสำคัญนี่ เจ้าได้ป้าไปได้ล่านี่
เขาสิให้แล้วเนาะ
อืม ก็สิให้แล้วบ่มีแนวสำคัญให้เขาเจ้ารัก
เออ
ถ้าโจรขึ้นมาลัก
เราเห็นประตูน้องบุญร้ายเห็นแล้ว แต่คอยว่าผู้ใดแล้วมาเห็นแล้วมันหลบบ่ได้แล้วเราเข้าขึ้นมางัดเราอะ
ของลุงบุญดายมันก็ตั้งแต่ใดมาแม่นบ่
อืม
โดยจะพูดอะไรจะคอยบอกจะพูดอะไร
อืม
เราหาก็มานำลังเราเห็นมันอันบ่ได้เราว่าเขางัดเราอะ
<laughs> คิดไปเองได้บ่
อืม
จินตนาการเองเลย
น้องบุญร้ายไปนอนหอพัก ช่วงนั้นยังไม่ได้ดาวน์รถอะดิมันไม่รถรถผู้สาวก็เมื่อดำหน้าแล้วผู้สาว
อืม
ก็เลยแม่ก็ตัดสินใจไปพาไปเอาแซวว่ะพาไปดาว
อืม
น้องนิ้งก็ส่งนะซิงเด้
ถ้าซื้อสดนี่เท่าไหร่รถนี่
คือสดเลย หกหกสิบบ่หกห้าสิบล้านบ่หรือหกสิบล้านนี่แหละ
ห้าสิบล้านหกสิบล้าน
หมุนเหรอ
จักแหละตัวใดแพง
อืมเนาะ
ห้า
เออ
โอ้หก
โมห้าสิบหกสิบหมดนี่แหละ
ห้าหมื่นห้าหมื่นปลายบ่
หาหมื่นปลาย หาหมื่นหาหมื่นสี่หาหมื่นหกหมื่นพุ่นแหละ
อืมประมาณห้าหมื่นปลายเพราะว่าหกหกหมื่นเนี่ยมันก็ต้องนั่นเลย
เนาะหกหมื่น แมน แมน แมนหาหมื่นปลาย
หกหก ห้าสิบล้านก็ประมาณห้าหมื่นเนาะ
ห้าหมื่นถ้าบ่บ่ดาวกับบ่มีรถขี่
รถคันเดียวมันยากครับถ้าเวลาเขาขาวมาพี่มันกับโบเบิร์ดกันอีก
คือว่านะเนาะ
โน
อ่าดีได้กะปี้ตำถึกกินเถื่อนี่บ่แย่งนั่น
ยังไม่ได้ใช้
นี่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ใช้สักที
อืม ป่าของนาว จุดเจียดจุดเจียด
มึงน่าผูกเองเลย
น้องนาปลูกเอง
เลย
อืม
ก็อาหารนี่งานว่าสิคนมาก
โอ้ ใจจุดเฉียดจุดเฉียดดูมันเป็นน้ำบีบของนาวเลยอันน้ำลายแตกเลย
มัน
อ่า ลูกก็ได้บัดนี้ญาติ
อืม
ญาติกับพี่จะถึกหลังนะบัดนี้
มีน้ำตาล
อ้าว ตัวพี่กลืนน้ำลายล่ะ กินคือกินมึงนาว
อืม
เนาะ
มีน้ำตาล
มีน้ำตาล เม็ดแล้วบ่มีน้ำตาลอยู่
ตามกะปิใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ
แม่น แล้วก็มาเค็ดได้อยู่เพื่อนกันไปเจอกับพี่ ปลาสันไฟพี่น้องเลยคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะเข้ามาเยี่ยมเบิ่งพอดีทั้งในตู้เว้า <coughs> แต่ยันบ่ทั้งพอเพิ่นได้ยินแต่ยันว่าเพิ่นบ่คักบ่แน่ ที่ว่าสร้างเฮือนสร้างซ่านให้เป็นหยังคือบ่มานอนน่ะนะเห็นในตู้ เพิ่นว่าบ่มานอนสองสามคืนในพ่ออันยังโจรมางัดมาแง่นเฮือน มามางัดแต่บ่ของบ่เสียก็แปลกตัวนั้นแหละเนาะ
แม่น <laughs>
อันนี้ก็บ่แม่นความจริงเลยแต่ตามหลักก็เฮาก็ว่าแม่นอยู่บ่ว่าลูกหลานได้นี่ที่ว่าเฮาฮู้กันมากับปีปลายเด้ มันบ่แม่นบ่ฮู้รู้จักกันมื้อนี้เมื่อวานเนาะ
แม่น
ว่านิสัยของแม่น้องนิงได้สิเป็นแบบนั้นบ่ว่านะครับน้องนิงน้องนิ่มเพิ่น ก็
เอพอเฒ่าเสียมามีแต่สุขอยนี่อยู่น้ำสุขอยนี่สิปลายปีแหละ
อืม เนาะ โอ้ย ป้าป้าท่านจังใดก็คลิปนี้ก็สิได้ขอจบทำนี้ก่อนให้พี่น้องกันเนาะจังว่าจังใดก็จังว่าเบิ่งกันอีกคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปแล้วเด้อเนาะสบายดี
เนาะสบายด
โดย
ี
รสชาติมันเป็นได้